ทำมือนี่มันเหมือนงานชิ้นเดียวครับทำแล้วก็คือ ทำมาได้ครับถ้าเป็นเครื่องจักรนี่นะครับสามารถระบุได้เลย อัดมาพันชิ้นเหมือนเป๊ะ แต่ถ้างานแกะสลักคุณจะเอาพันชิ้นเหมือนเป๊ะบ่สามารถจะทำให้คุณได้เลย
จากชุมชนที่ทำการเกษตร สู่ชุมชนที่ทุกคนร่วมใจกันสร้างสรรค์ งานหัตถกรรมจากไม้ จนสามารถเป็นชุมชนต้นแบบระดับชาติ ที่นี่คือบ้านถวาย ชุมชนที่อยู่มายาวนานกว่า100 ปี ที่นี่คือตำนานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเชียงใหม่
บ้านถวายนี่มันมีเอกลักษณ์ของตัวเก่านะครับในด้านแกะสลักแกะลวดลายที่ละเอียด เป็นงานที่มีมิติครับเป็นงานที่ ต้องใช้เวลาต้องใช้ความสามารถของช่างแล้วก็จะเป็นลายที่อ่อนช้อย
แต่จุดหนึ่งที่มองว่าบ้านถวายมีไม่เหมือนที่อื่นแล้วเริ่มต้นรวมถึงต่อยอดได้ในส่วนของแต่งเส้นเดินลายลงรักปิดทอง แล้วเราก็ได้มีการเอาลวดลายนี้เนี่ยไปประยุกต์ติดกับสินค้าอื่น
บ้านถวาย หมู่บ้านหัตถกรรมไม้แกะสลัก ตั้งอยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่เป็นจุดกำเนิดงานแกะสลักไม้ในเชียงใหม่ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย บ้านถวายได้รับการยกย่องให้เป็นหมู่บ้านศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ อีกทั้งยังเป็นชุมชนดีเด่นด้านการท่องเที่ยว เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปต้นแบบของประเทศไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศย่านการค้าที่หนึ่งของประเทศ และที่นี่ยังมีบ้านทิพย์มณี แหล่งรวมผลงานชิ้นเอกของสลากแกะไม้สลักฝีมือระดับบรมครู ที่บ้านทิพย์มณี มีชิ้นงานแกะสลักนับพันชิ้น ที่รอให้นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นมาเยี่ยมชม
ความเชื่อของบ้านทิพย์มณีแหล่งเรียนรู้ความพยาที่นี่คือความเชื่อเวลาจะทำอย่างต้องไหว้ครูนะครับการทำออกมาคือต้องใช้เวลาและอารมณ์ต้องมีจิตมุ่งใจมุ่งตัวนั้นด้วยการไหว้องค์คเนศเป็นปฐมบูชาก่อน
อัตลักษณ์งานหัตถกรรมไม้บ้านถวาย จะเริ่มที่การวาดแบบที่ต้องการ จากนั้นคือการเลือกไม้ ตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ แล้วลงมือแกะสลักด้วยวิธีการเฉพาะตัว
เครื่องจักรการนี้ครับเครื่องจักรโอเคคือป้อนโปรแกรมเข้าไป แต่งานแกะคือใจจิตวิญญาณ
ในอดีตบ้านถวายเคยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเชียงใหม่ จุดเด่นคือเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม สลาทุกคนจะมีการสาธิตการทำในทุกขั้นตอน
มันพลิกสุดนะครับก็ประมาณปี47นะครับ47 45 4 49เนาะ นี่คือพลิกสุดๆเลยบ้านถวายเต็มเลยครับนักท่องเที่ยวรถมีที่จอด เดี๋ยวเขายังแบบเปิดเตื้อร้านแขกมารอหน้าร้านเปิดปุ๊บเจอหน้าแขก สุดๆเลยตอนนั้นมันไอ้ยังก็ได้ขาย ลู่กันครับจองกันเอาตังมายัดมือกัน หลังจากนั้นมาก็อย่างว่านะครับ แต่นั่นคือช่วงนี้สุดๆเลยครับคือเขาได้อย่างก็ได้อะ โอ้เขาได้รถคันนี้พุ่งไปเอาอะได้ <laughs> เงินนี่เต็มกระเป๋าอะ แฮมบ่เมินครับบ่เกิน10 ปีทุกอย่างมันก็จะหายไปการสืบทอดต่อภูมิปัญญาในด้านแกะสลักนะ มันหายไปแล้ว มันเหลือช่างไปประมาณ30 กว่าคนนะครับเราอ้อนไปเดียวมัน บ่สานต่อเลยคือการมาบ้านถวายนะครับเขาได้สัมผัสของจริงเลยขอท่านมาสัมผัสด้วยตัวเอง ท่านจะรู้คุณค่าของงานตอนนี้เราเปิดเปิ้นฮ้องว่าโครงการหนึ่งคือหมู่บ้านดีฮบมาสัมภาษณ์มาอยู่กับกินกับช่างได้เลย มาสัมผัสกับช่างได้เลยทำกับช่าง1 วันมาทำเลยสามารถเอางานกลับได้เลยด้วยฝีมือของเขา เพราะว่าภูมิปัญญานี่มันมีค่า ต่อไป10 ปีใครแกะเก่งใครแกะได้คนนั้นจะรวยเพราะว่าไอ้อย่างสิ่งใหม่ๆจะผสมผสานเข้าไปในชิ้นงานละ
วัดถวายที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านถวาย เป็นอีกหนึ่งความงดงามของงานศิลปะแกะสลักไม้ เรื่องราวที่ถูกแกะสลักลงบนไม้ และนำไปประดับไว้ที่ฝาผนัง ใช้เวลาบรรจงสร้างยาวนานกว่า 10 ปี
แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นชุมชนไม้แกะสลักเป็นถนนสายไม้นะครับมีการส่งเสริมให้สมาชิกให้ร้านค้าที่นี่เนี่ยทำในลักษณะของการค้าออนไลน์ ช่างฝีมือเนี่ย ของชุมชนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมและไม่ควรจะให้หายไปจากพื้นที่เราได้รวบรวมรายชื่อหรือรวบรวมศิลปินเนี่ยให้มีในเรื่องของการติดต่อกับช่างได้ง่ายขึ้นทำประวัติเชิดชูในส่วนของคนที่จะมาทำงานด้านนี้เนี่ยให้เกิดความภูมิใจแล้วส่งต่อให้ลูกให้หลานเขาได้
มาบ้านถวายนะครับ มาแล้วได้ครบคุณขึ้นไปบ้านคุณจะแต่งอย่างคุณมาบ้านถวายได้เลย มีทุกอย่างให้คุณแล้วก็มาสัมผัสกับชีวิตของชุมชนเจาะเข้าถึงเข้าให้ลึกจะได้ปะของดีอยู่ครับ
บ้านถวายในยุคโซเชียล media ณ วันนี้สลาทุกคนในชุมชนบ้านถวาย ต่างร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์งานฝีมืออันทรงคุณค่า และพร้อมใจกันปรับตัวตามยุคสมัย ควบคู่ไปกับการพัฒนางานฝีมืออันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนด้วยความมั่นใจ พร้อมก้าวไปสู่ความเป็นสากลที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม